สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมซิลเวสเตอร์ในการเติมโค้ด Cookie Run Kingdom นะทุกคน แล้วก็การเติม Cookie Run เนี่ยต้องมีอย่างแรกคือ DevPay Account ใครยังไม่รู้ว่า DevPay Account คืออะไร เดี๋ยวผมพาไปดูครับ
DevPay Account นะฮะ สามารถดูได้ที่ 3 ขีดมุมบนขวา แล้วก็การตั้งค่าสิ่งแวดล้อม เข้าไปดูที่ข้อมูลครับ นี่นะฮะ ตรงรูปตัว D นั่นคือ Dev Account ครับ ให้พิมพ์ลงไปเลยนะฮะ
เมื่อใส่ DevPay Account เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ให้เลื่อนลงมาดูข้างล่าง จะมีคำว่าคูปองโค้ด ให้ใส่คูปองลงไปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับทุกคน ให้กด Welcome to Kingdom นะฮะ ใส่โค้ดลงไปได้เลยนะฮะ ตามที่ผมแปะไว้ให้ แล้วก็กด Claim Reward ครับ แต่ว่าในส่วนของโค้ดเนี้ยผมได้ใส่ไปแล้วในก่อนหน้านี้ ดังนั้นมันก็จะขึ้นว่า this coupon has already been used นะฮะ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปรับของรางวัลกันทุกคนอย่าลืมรีเกมก่อนแล้วค่อยเข้าไปนะฮะ ไม่งั้นของจะไม่ขึ้นนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ